สวัสดีครับผมพีนะครับจากช่องตามผมลงทุนคริปโตนะครับวันนี้ก็มาพบกันในหัวข้อวิเคราะห์กราฟทองคำประจำวันนะครับที่ 16 นะครับมีนาคมนะครับว่ามีมุมมองไอเดียสถานขึ้นอะไรบ้างแล้วก็ไอเดียในการเทรดอะไรบ้างครับก็อย่าลืมนะครับเช่นเคยใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับจะได้มี กำลังใจในการทำคลิปวิดีโอมาแชร์มุมมองให้กับพี่ๆเพื่อนๆท่านได้นะครับทีนี้เดี๋ยวขออนุญาตแจ้งประชาสัมพันธ์นิดนึงนะสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาอยู่ในกลุ่มด้วยกันครับก็สามารถคลิกที่ลิงก์นะครับด้านล่างกดคำว่าแสดงเพิ่มเติมนะครับใต้คลิปของช่อง YouTube นะครับจะมีเนื้อหาเพิ่มขึ้นมานะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างครับจะมีในส่วนของตัวไลน์กลุ่มพูดคุยแผนนะครับใครที่สนใจเทรดทองคำอยู่นะครับในกลุ่มก็จะมีทางอาจารย์แบงค์แล้วก็ผมนะที่คอยดูนะครับทางทองคำคริปโตนะครับบิตคอยน์อีเธอเรียมเนี่ยอยากจะเข้ามาเทรดด้วยกันหรือว่าอยากจะเข้ามาศึกษาหาความรู้ด้วยกันเนี่ยก็สามารถสมัครเข้ามาได้ครับตอนนี้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใครที่สนใจอยากจะเข้ามาก็ลองทักเข้ามาดูได้นะครับทีนี้เรากลับไปดูที่ตัวทองคำกันนะครับ ในส่วนของตัวทองคำนะครับภาพของ time frame month เนี่ยอย่างที่ผมบอกว่ารอบที่แล้วที่เราอัปเดตกันเนี่ยมันมีความก้ำกึ่งอยู่แต่ตอนนี้ กราฟมันเริ่มเฉลยมาคร่าวๆแล้วนะเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีมุมมองอะไรบ้าง ในภาพระยะสั้นเนี่ยในภาพใหญ่เนี่ยผมมองว่า segment เนี่ยที่เรามองว่าผมมองว่าชุดนี้น่าจะเป็นการขึ้นของ new cycle ก็คือขาที่5นะครับขาที่ 5 ก็คือคลื่น5ใหญ่นะครับคลื่น5ใหญ่อาจจะยังไม่จบนะครับตัวนี้ก็คืออาจจะเป็นขาที่ 4 ที่จบแล้วแล้วก็เตรียมวิ่งขึ้นคลื่น5หรืออะไรที่เป็น new cycle อาจจะเป็นนอนก็ได้อันนี้เดี๋ยวเราเข้าไปว่ากันในภาพใหญ่นะครับซึ่งตอนเนี้ยราคาก็มีการชุดที่ขึ้นมาเริ่มมีการพักตัวออกข้างแล้วแล้วก็มีการมีแรงซื้อกลับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องมาดูต่อก็คือชุดเนี้ยที่ปรับตัวขึ้นเนี่ยมีโอกาสจบหรือยังนะครับถ้าดูจาก time frame month เนี่ย มันเหมือนมันเป็นชุดเดียวกันนะมันมีการแยก segment เรียบร้อยแล้วผมก็เลยมองว่าชุดที่ขึ้นมาเนี่ยอาจจะจบแล้วซึ่งที่ถ้าจบแล้วเนี่ย อาจจะเป็นคลื่น1ก็ได้นะและชุดที่แยกลงมาที่ทำ low ตรงนี้อาจจะเป็นขาที่2นะครับเพื่อเตรียมวิ่ง ขึ้น3นะครับแต่ว่ายังให้น้ำหนักน้อยเพราะว่าในหน้าตาของการปรับชุดคลื่นเนี่ยถามว่าเป็นคลื่น2ได้ไหมก็ได้นะเพราะว่าราคาตอนนี้ retest ทั้งชุดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 38.2 ก็ถึงดีกรีขั้นต่ำนะสามารถเป็นคลื่น2ได้แต่ว่าถ้าเป็น2ที่ดีเนี่ยใช้น้ำหนักของเคสนี้มากเนี่ยควรจะถึงอย่างน้อยโซน 50% นะถึงจะเป็น2ที่ดีได้แต่ไม่ถึงก็ไม่เป็นไรก็สามารถวิ่งขึ้นคลื่น3ได้อันนี้ไอเดียที่1หรือว่าไอเดียที่2ก็คือชุดนี้อาจจะเป็นแค่การขึ้นในรูปแบบของ non นะครับก็คือขึ้นเป็นขา A นะตอนนี้ชุดที่ย่อลงมาคือขา B และชุดที่กำลังวิ่งขึ้นเนี่ยคือขา C นะครับ ประมาณนี้แต่ไม่ว่าจะเป็น non หรือว่าเป็น impulse เนี่ยทั้งหมดก็ support ในการปรับตัวขึ้นทั้งคู่นะครับซึ่งในมุมมองเนี่ยจะ confirm ก็ต่อเมื่อราคามีการ break high ล่าสุดที่มันขึ้นมารอบก่อนได้คือประมาณ 1960 ถ้าเบรกตรงนี้ได้มีโอกาสที่2มุมมองเนี่ยเริ่มจะมีโอกาสให้น้ำหนักมากขึ้นนะครับแต่ตอนนี้ ส่วนตัวก็ยังก้ำกึ่งอยู่แต่ก็ยังพอตามได้อยู่เพราะทั้ง2เคส support ในการขึ้นทั้งคู่นะครับแต่สิ่งที่ซีเรียสจริงๆก็คือถ้าหากว่าชุดนี้นะครับขึ้นเป็น impulse จริงๆแล้วชุดเนี้ย มันเป็นการแบ่ง segment ย่อยคือตัวเนี้ยขึ้นมาเป็นขึ้น1นะครับแต่ว่าชุดที่ย่อลงมาเนี่ยคือแค่ขา A เนี่ย แล้วชุดที่ rebound อยู่เนี่ยมันคือขา B เนี่ยเราอาจจะเจอโครงสร้างที่อาจจะ sideway หรืออาจจะเจอการพักตัวของขา C ได้ ซึ่งถ้าเป็นขา C จริงๆเนี่ยถ้าเป็นในรูปแบบของ impulse เนี่ยขา C เนี่ยถ้าเป็น B ในรูปแบบของชุดเนี่ยตอนนี้ B มัน retest กลับมาถ้าผมวัดคร่าวๆนะ อยู่ที่เนี่ยถ้าดูจากแท่งเขียวนะอาจจะไม่เห็นชัดมากเดี๋ยวเราค่อย drop ดู week นะอยู่ที่ประมาณ เกือบถึง 80% แล้วก็จะอยู่ในกลุ่มของ normal B แปลว่าขา C เนี่ยมีโอกาสจะเป็น C fail ได้ถ้าเป็น C fail ก็อาจจะย่อไม่เยอะแล้วขึ้นต่อเพื่อเป็นขึ้น3ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะ support ในการย่อขึ้นต่อ ยกเว้นว่าเจอกรณีที่เป็น C ปรับลึกก็คือ C จะอาจจะหลุดที่หัว A ตัวนี้ก็คืออาจจะหลุดลงมาหลุด low แล้วขึ้นเคสเนี้ยก็จะดีกับคนที่ติด sell นะครับหรือว่าติด short อยู่นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็น C ตื้นอันนี้ต้องระวังอาจจะปรับลงลึกไม่เยอะอาจจะได้แค่ระดับดีกรีขั้นต่ำนะขึ้นเลยนะครับแต่ส่วนตัวเนี่ยมองว่า มุมมองเนี่ยก็ยังเป็นไปได้อยู่แต่ถ้ามันเป็นมุมมองของการขึ้นนะครับผมมองว่าน่าจะขึ้นเป็น A B C มากกว่าถ้าจะขึ้นนะแต่ว่าให้ระวังมุมมองของ Impulse เผื่อไว้นะครับถ้าเป็น Impulse คือชุดนี้อาจจะเป็นการขึ้นของ B เพื่อลง C ในภาพใหญ่ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดู time frame week นิดนึงนะครับ เราไปดู time frame week เราจะเห็นภาพของการแบ่ง segment ของชุดที่ขึ้นมานะจากมันเราเห็นว่ามันขึ้นเป็นชุดเดียวแต่ week เนี่ยเราจะเห็นมันขึ้นเป็น1 segment 2 segment 3 segment 4 segment 5 segment หรือเปล่าก็เลยมองว่า มันมีโอกาสที่จะเป็นขึ้น1ปรับขึ้น2แล้วตัวนี้เป็นขึ้น 3x นะครับแล้วตัวนี้ที่ย่อลงมาคือขาที่4แล้วตัวนี้คือขาที่5ก็เป็นไปได้อยู่นะ ก็คือหมายความว่าอันนี้อาจจะจบขาที่5ตรงนี้ก็ได้นะครับคลื่น5ที่เราตามอยู่อาจจะจบแค่ลุ้น new high แล้วก็จบพักตัว A B C ในภาพใหญ่อันนี้ก็ต้องระวังแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นมุมมองทั้ง3 2เคสแรกที่ผมยกตัวอย่างไปแล้วรวมถึงเคสที่ด้วยก็ support ในการขึ้นทั้งคู่แล้ว4จบก็เตรียมวิ่งขึ้นขึ้น5เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องมาตามต่อคือชุดที่มันดีตรงเนี้ยเราจะมาดูว่ามันมีโอกาสจบตรงไหนแต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือในมุมมองของเคสที่เผื่อไว้ก็คือถ้าชุดนี้มันมีการแยก segment อีกขาหนึ่งก็คือถ้าตรงนี้เป็นแค่ขึ้น1แล้วตัวนี้คือขา A นะครับตอนนี้ถ้าเกิดว่าชุดนี้มันจบไปแล้วเนี่ย ตัวนี้คือขา A แล้วตัวนี้คือขา B นะครับแล้วเราอาจจะเจอขา C ครับถ้าเจอ C เนี่ยมัน C ปรับตื้นไม่เป็นไรหรอกเราก็เล่นขา3ได้แต่ถ้า C ปรับลึกอันนี้ถ้าเกิดใครวางเงินไม่ดีเนี่ยอาจจะทนแรงขายไม่ไหวหรือถ้าเกิดว่า worst case มาเสียทรงในการขึ้นในภาพใหญ่มันก็อาจจะเป็นการจบของคลื่น5ได้อันนี้ก็คือเป็นข้อควรระวัง นะครับก็คือ5อาจจะจบแล้วตรงนี้ก็ได้นะครับซึ่งอันนี้เราต้องรอกราฟเฉลย นะครับสิ่งที่นี้ที่เรามาดูต่อก็คือผมมองว่าไอ cycle เนี้ยที่ลงมาเนี่ยน่าจะจบแล้วเดี๋ยวเรามาตามต่อว่าดูตรงเนี้ยมีโอกาสที่จะจบหรือพักตัวหรือยัง ทีนี้กรณีถ้าเกิดว่ามันขึ้นเป็น Impulse หรือ Non เดี๋ยวเราลอง drop ไปดู time frame day ถ้าเราดู time frame week เราจะเห็นว่ามันเป็นชุดเดียวกันนะมีแท่งเขียวประมาณ 3 แท่งเลยนะครับ แท่งเขียวประมาณ 3 แท่งเลย เดี๋ยวเรา drop ไปดู time frame day นะครับ พอเรา drop ไปดู time frame day เราจะเห็นว่าโครงสร้างของกราฟเนี่ยเริ่มมีการแยกตัวเห็นไหม ราคาก็มี segment ก็คือมี swing high swing low swing high นะครับก็คืออาจจะเป็นคลื่น1หรือเปล่าอาจจะเป็นคลื่น2จะเป็นคลื่น 3x หรือเปล่า แล้วตัวนี้อาจจะเป็นการย่อของคลื่น4อยู่ นะครับเพื่อเตรียมวิ่งคลื่น5อีกขาหนึ่งกรณีถ้าเกิดว่าชุดเนี้ยมันวิ่งขึ้น impulse ก็คืออาจจะเป็นขา A ในภาพใหญ่ แล้วตัวนี้เป็นขา B ใช่ไหมแล้วตัวนี้คือขา C ซึ่งแต่โดยปกติขา C เนี่ยส่วนมากควรจะเท่ากับขา A ซึ่งตรงนี้อาจจะเป็นแค่ ชุดแรกของขา C ก็ได้อาจจะเป็นแค่คลื่น1ใหญ่ของขา C แล้วเดี๋ยวมีย่อ 2 3 4 5 อะไรไปอีกในภาพใหญ่อันนี้เดี๋ยวค่อยไปว่ากัน แต่เบื้องต้นถ้าเราซูมแค่ดูแค่ชุดเนี้ย ตัวเนี้ยก็มีโอกาสที่จะย่อเป็นขาที่ 4 เพื่อขึ้นขาที่ 5 อีกชุดหนึ่งก็ได้ หรือว่าถ้า worst case scenario มันขึ้นเป็นแค่ อีกมุมมองหนึ่งก็คือที่มันจะเป็นการจบ B ก็คือตัวนี้เป็นแค่ขา A ครับตัวนี้ไปขึ้น 1 แล้วเตรียมลงขา C เนี่ย ไอชุดเนี้ยเราอาจจะได้เจอการปรับลึกได้นะครับก็คือปรับ C ปรับลึกได้คือมันจบอาจจะลงมา test ตรงนี้ หรืออาจจะต่ำกว่าได้ เพราะฉะนั้นแต่สิ่งที่เราจะเห็นว่าจะเป็นมุมมองเนี้ยเราต้องเห็นแรงขายก่อนนะซึ่งตอนนี้สัญญาณ อาจจะมีบ้างและระดับหนึ่งแต่ว่ายังไม่ได้ชัดเจนมากนะครับ เดี๋ยวเราซูมมาดูไส้ในต่อเพื่อเราจะได้สืบต่อว่ามันมีโอกาสเป็นเคสไหนมากกว่ากันนะที่ผมพูดมาหลายๆเคสเนี่ยมันอาจจะทำให้สับสน แต่เพื่อจะได้เห็นมุมมองและก็ ในหลายๆไอเดียนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าตัวนี้เป็นถามว่าเป็นคลื่น3ได้ไหมลองเช็คนะครับว่า ราคาตัวนี้ไปที่โซนเท่าไหร่ละ ถ้าว่าตอนนี้ราคายาวอยู่ที่ประมาณ 200%แล้วทะลุ 200% ก็สามารถเป็นคลื่น 3x ได้นะครับ ก็แปลว่าชุดนี้อาจจะเจอการย่อของคลื่น 4 เดี๋ยวลองเช็คดูว่าตอนนี้ราคาย่อมาในระดับ PK ของคลื่น 4 หรือยัง ถ้าดูนะตอนนี้ราคายังย่อมาไม่ถึงนะครับ ตอนนี้มันเป็นแค่ตัวเนื้อเทียน อยู่ตรงนี้ ไอ้ตรงนี้จะเป็นเหมือนกับ segment ย่อยนะครับ ตอนนี้เราสิ่งที่เราต้องมาตามต่อก็คือ ชุดที่ขึ้นมาท่อนเนี้ย จบหรือยังนะครับ ถ้าจบแล้วอาจจะมีการพักอีกขาหนึ่งซึ่งพัก 4 ก็อาจจะรุนขึ้น 5 แต่ถ้าพักแรงๆก็ อาจจะเป็นการลงลึกซึ่งเดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันตรงนั้น แต่สิ่งที่เราสนใจก็คือชุดเนี้ยมันจะจบหรือยัง เพื่อเราจะหาจังหวะในการเล่น ต่อในระยะสั้นตรงนี้ก่อนนะครับ ถึงเรามาดู time frame 4 ชั่วโมงครับ จากจุดตรงนี้นะเรามาจุดตรงนี้นะจุดที่มันย่อลงมาล่าสุดประมาณ 1810 นะ เรา drop ไปดู 4 ชั่วโมง พอเรา drop มาดู 4 ชั่วโมง เราจะเห็นเลยว่ากราฟเนี่ย ของโครงสร้างตรงเนี้ย ถ้าเรามองว่าตรงเนี้ย ขึ้นไม่ว่าจะเป็น non หรือ impulse เนี่ย ตัวนี้ก็คือ อาจจะเป็นขาขึ้น 1 หรือ A นะครับ หรือว่าตัวนี้เป็นขึ้น 2 หรือ B นะครับ ตัวนี้คือขา C หรือว่าขึ้น 3 ใช่ไหม 3x เพราะฉะนั้น ส่วนตัวเดี๋ยวผมให้น้ำหนักของเป็น 3x มากกว่าเพราะตัวนี้มันได้ระดับดีกรีขึ้นขยายนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ถึงเนี่ยผมให้น้ำหนักของขา 4 นะครับเพราะตัวนี้เป็น 3x เราอาจจะได้เจอ 4 มากกว่าส่วนตัวมองว่าอาจจะได้เจอขา 4 เพราะฉะนั้น เช็คนิดนึงว่าตัวนี้ราคามันเป็นขา 4 ได้หรือยังซึ่งตอนนี้ ชุดที่ย่อลงมาเนี่ยก็คือยังไม่ถึงเกณฑ์ขั้นต่ำนะถ้าจะถึงก็คือประมาณ 1888 หรือถ้าเกิดเอาแค่ดีกรีขั้นต่ำ 38.2 ก็คือ 1894 อันนี้เป็น target zone ที่ราคาของทองคำนะถ้าชุดนี้จบจริงๆเนี่ย มีโอกาสที่จะลงมาพักที่โซนนี้ได้นะเพราะฉะนั้นใครที่จะเล่นหน้า buy หรือว่าหน้า long เนี่ยผมมองว่าโซนนี้น่าสนใจนะอาจจะได้เล่นรอบเด้งสั้นๆสักรอบหนึ่งนะครับถ้าเด้งแรงๆอาจจะได้เล่นขึ้น5แต่ถ้าเด้งสั้นๆก็อาจจะลงมาถึงโซนนี้ได้นะครับ อาจจะเล่นรอบสั้นๆอาจจะเด้งประมาณนี้แล้วลงมาถึงโซนนี้ได้อันนี้แล้วแต่แผนของการเทรดของแต่ละคน นะครับประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาตามต่อว่าชุดที่ย่อลงมาเนี่ยมันมีโอกาสจะตัวไหนผมก็เลย mark จุดสูงสุดไว้นะครับ จุดสูงสุดไว้ผมมองว่าตรงนี้น่าจะขึ้นมาเป็น impulse คือตรงนี้จะเป็นคลื่น1นะครับ2น้อยนะครับตัวนี้คือ 3x ย่อยนะครับและตัวนี้คือการย่อของคลื่น4และตัวนี้ก็คือคลื่น5ซึ่งน่าจะจบแล้วและเกิดสัญญาณ divergence confirm เรียบร้อยแล้วเห็นไหมก็แปลว่ามีโอกาสที่จะพักขา A B C นะครับเพื่อจบขา4ใหญ่เพื่อให้จบคลื่น4ใหญ่ประมาณนี้อันนี้เป็นคลื่น1สีชมพูนะสีฟ้า ย่อ2สีฟ้าขึ้น 3x สีฟ้าแล้วก็เตรียมย่อ4สีฟ้า อันนี้ก็คือเป็นคลื่นย่อยของคลื่น 3x ก็คือมี1 2 3 4 5นะครับยกเว้นว่ามันมี non อาจจะมีการซับซ้อนของโครงสร้างภายในอันนี้เดี๋ยวเราเข้าไปว่ากัน นะครับเดี๋ยวเรา drop ไปดูเพื่อดูตรงนี้ว่ามันมีโอกาสย่อลงได้ถึงไหน นะครับ ซึ่งถ้าดูหน้างานตอนนี้ กราฟเริ่มมีการแบ่งช่อนนะตรงนี้ผมก็เลยมองว่า ถ้าตรงนี้นะมัน ไม่ได้ผ่านเนี่ยผมมองว่าอาจจะลดทิ้งของในรูปแบบของซิกแซกก็ได้คือ A แล้วก็ดี rebound B แล้วก็เตรียมลงขา C นะ ก็อาจจะถึง target zone ที่เราวางไว้แถวๆโซนนั้นแล้วก็เราก็หาจังหวะอาจจะได้เด้งต้องเด้งสั้นๆตรงนี้สักชุดหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่ามันยังลงต่อในภาพใหญ่ก็อาจจะลงมาเจอโซนนี้แล้วค่อยเด้งแรงๆประมาณนี้เพราะฉะนั้น ฝั่ง buy เนี่ย ก็อาจจะต้องรอดูก่อนอาจจะเล่นสวนสั้นๆก่อนเพื่อรอดูสถานการณ์ก่อนว่ามันมีโอกาสที่จะฟื้นจริงๆไหมนะครับ ประมาณนี้แต่ว่าที่สิ่งที่ต้องระวังก็คือมันยังไม่ถึงระดับดีกรีขั้นต่ำของขา 4 มันอาจจะลงต่อได้อีกเพราะฉะนั้นเรา drop มาดู time frame 1ชั่วโมงนะครับ ผมก็เลยมองว่าถ้าราคานะครับ เป็นชุด ตอนนี้มันยังก้ำกึ่งนะว่าชุดที่ลงมาเนี่ยอาจจะลงมาเป็น A B C X A B C แบบนี้หรือเปล่าเนี่ยจึงเป็นโซนรับเราค่อยกลับตัวนะครับหรือว่า ชุดนี้จะลงมาเจอ impulse คือตัวนี้เป็นคลื่น1นะครับแล้วตัวนี้เป็นขา A ตัวนี้เป็น B แล้วตอนนี้เรากำลังเจอขา C อยู่ที่ D rebound เนี่ย C แล้วก็เพื่อจบ2ตรงนี้เนี่ยเราจะเจอขาที่3ถ้าขา3ก็อาจจะปรับลงลึกนะครับแล้วก็4 5อีกทีนึงแล้วค่อยฟื้นซึ่งตอนนี้ผมก็เลยมองว่าระยะสั้นเนี่ยทองคำก็มีโอกาสที่จะพักตัวลงได้ต่อนะครับถ้าขึ้นมานะครับโซนที่น่าสนใจในการเล่นหน้า sell หรือว่าหน้า short นะครับผมก็เลยมองว่า1922นะครับมีโอกาสนะครับที่ลุ้นได้แล้วก็1931นะครับ 1931 ส่วนโซนแนวรับนะครับ ถ้าราคาลงมาตรงนี้นะครับ น่าสนใจในการเล่นรอบเด้งก็คือ 1899 นะครับ แล้วก็ 1884 นะเป็นโซนที่น่าสนใจนะถ้าลงมาตรงนี้มีโอกาสที่เด้งได้ ยกเว้นว่าหลุดตรงเนี้ย จะ confirm เลยว่าคลื่น 5 ที่ขึ้นไปมีโอกาสจบ แต่ตอนนี้มันก็ยังก้ำกึ่งนะว่าจุดเริ่มต้นของคลื่น 5 ตัวนี้ว่า 5 จบหรือยังนะครับ แต่ผมดูแล้ว 5 เนี่ยมีโอกาสจบนะยกเว้นว่าจุดนี้อาจจะเป็นการย่อก็คืออาจจะเป็นแค่ขา A แล้วตัวนี้เป็นแค่การย่อของ B ก็จะเจอขา C เพื่อจบขาที่ 5 แล้วค่อยลงอีกก็ได้ เพราะฉะนั้นโครงสร้างมันจะค่อนข้างมีความซับซ้อนนิดนึงนะครับตรงนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าราคายังไม่หลุดเนี่ย ถ้าในระยะกลางเนี่ยผมมองว่าฝั่ง buy ยังได้เปรียบในระยะสั้นอาจจะลุ้น หน้า sell หรือว่าหน้า short ลงมาได้นะครับหน้านี้เพื่อเล่นระดับย่อลงมา แต่ถ้าเกิดว่ามันย่อถึงเมื่อไหร่มันพร้อมที่จะดีด ครับพร้อมที่จะดีด ส่วนถ้าย่อหลุดโซนนี้ลงมาเนี่ยแนวรับลึกๆเลยก็อยู่ที่ 1854 นะครับแล้วก็ 1834 ตามลำดับนะครับเป็นโซนที่ลึกๆเลย ถ้าอันนี้จะเป็นโซนที่ปรับน่าจะเป็นการปรับจบชุดคลื่นมากกว่านะประมาณนี้ ส่วนตัวมองว่าน่าจะมาแค่ประมาณโซนนี้มากกว่า และอาจจะมีโอกาสเด้ง นะครับประมาณนี้สำหรับตัวทองคำน่าจะเป็นไอเดียในการเทรดได้นะครับก็ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจกันด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านโชคดีมีกำไรในการเทรดนะครับใครสนใจก็ลองแอดเข้ามาสอบถามตรงนี้ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านมาก สวัสดีครับ